สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Channel Funova นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเปิดกันอีกแล้ว
หืม อืม
ครั้งที่แล้วนะครับ มันมีเอ่อเราเปิดได้ Boss Order ไปเนาะสองใบ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาหา Boss Order แล้ว ผมจะมาหาเจ้าเอ่อเดี๋ยวนะ มันต้องไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องดูตรงโปเกมอนแล้วเราก็ใส่ฟิลเตอร์ แล้วเราก็กดชุดใหม่นะฮะอ่า แล้วกดอันที่ยังไม่มี สิ่งที่เราจะหาในวันนี้ครับ นั่นคือน้องหมาสายฟ้าครับ เพราะว่าปู่นะเล่น deck สายฟ้าเป็นหลักในออนไลน์นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยเก่งมากๆนะครับ มันบอกว่าท่าแรกเนี่ยมันบอกว่าสามารถหา Energy สายฟ้าสองใบจากใน deck มาติดให้โปเกมอนบน bench
ใช่
ได้นะครับเอ่อตามใจชอบคือจะติดตัวละใบก็ได้หรือติดตัวสองใบก็ได้นะครับ
Yes
เออซึ่งมันก็จะเอามาเป็น combo ใหม่กับตัวปิกาลอมนะครับ
ได้เลย
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากเอามา combo แล้วมันสามารถตีได้ด้วยนะ ถ้าตีมันบอกว่าใช้สองจี้ตีสิบแล้วก็เพิ่มสามสิบตาม
อือฮึ
Energy สายฟ้าในสนามเราทั้งหมด
อ่ะฮะ
พูดง่ายคือถ้ามีสิบลูกก็ตีสามร้อยสิบ
โอเค
เออถ้ามันจะมันคงไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ มีสักแปดลูกก็ก็โหดแล้วนะ
ก็ก็ไส้ไหลอยู่
เออ ก็ก็ไส้ไหลแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เนาะ
โอเค มาเรามาเปิดกันดีกว่า วันนี้ผมมีมาเปิดทั้งสิ้นอ่าทั้งสิ้นสามสิบสองนะครับ
ใช่สามสิบสอง
เดี๋ยวจะพี่ฟูจะเปิดก่อนสิบห้า สิบห้าซองนะ
ดึงเลทกูอีก
เออ ดึงเลทดึงเลทเอออาร์ตไอ้ฟ้าเปิดก่อนก็ได้
เอ้ย
เดี๋ยวหาว่าดึงเลท
ไม่ไม่ไม่
ไม่ด้วย ไม่ด้วย เดี๋ยวดึงเลทเสียใจนะ
เสียใจหลายทีแล้ว
ไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วกูพลาแพ้ยับขนาดนั้น
เล่นเปิด Boss Order
เล่นเปิด Boss Order ไป
แหมนิวมา
อือฮือเนี่ย
นิวนิวสองตัวคืออะไร
นิวมาสองใบเลย ยังไม่มีอะไรให้ต้องพูดถึงนะครับตอนนี้
เนาะที่จริงเราก็อธิบายไปกันเกือบหมดแล้ว
เออออนคลิปนี้อาจจะเร็วกว่าคลิปที่แล้วค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับนกโกงนกโกง
บอย
ปัง เงียบเลยนะ คือเปิดไปห้าสิบครั้งที่แล้วเราเปิดไปห้าสิบใช่ป่ะ
เงียบจัง ใช่
เนี่ยครั้งนี้แทบจะไม่มีการ์ดแบบใหม่เลยนะครับน้องๆน้องๆดูว่าบล็อกหนึ่งอะครับ เราควรจะเปิดประมาณร้อยห้าสิบครั้งร้อยห้าสิบซองไม่ใช่เหรอ
ร้อย ช่วยเรียกว่าร้อยห้าสิบสองไม่ใช่
เออร้อยห้าสิบซองแล้วกันนะ
เป็นครั้งโอ้
นี่ไงล่ะมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งแต่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวนี้เรามีแล้ว
เอ๊ะตัวนี้เราตัวนี้ เออ มีแล้วเนาะ
เราขาดร่าง วี แม็ก
ใช่
ฮะ
ฮะ
มึงกลับมาด้วยเหรอ
ฮะกี่บอก
แล้วทำไมกูเพิ่งมี เออนี่เมื่อกี้
สอง
ไอตัวเมื่อกี้อ่ะ
อืม
มันบอกว่าถ้าติดพิษมันจะตีแรงใช่ป่ะ ส่วนไอตัวไอน้องขยะเนี่ย
อืม
มันบอกว่าถ้ามี stadium ในสนามเนี่ยสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามติดพิษได้ ก็คือเอามา
อ๋อ
combo กัน
อืม
อืม
เหมาะดีนะ
ใช่
เหมาะเหมาะเม้งเม้ง
แถมแถมแต่นี้เราเปิดมาหลายซองนะ
อืม
ยังไม่มีอะไรใหม่นะ
ใช่
โบโอ้โหใหม่เอี่ยม
เบอร์
นี่คือยังไม่มีนะ
อืม
เออ เท่าไหร่เนี่ย Your opponent active ตีสามสิบติด confuse
โอ
แล้วก็ตีร้อยยี่สิบนะครับ
้
แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามติด confuse อยู่แล้วเนี่ย ตีแรงขึ้นอีกร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบ
เอา เอาให้มันตายตายไปเลย
เออผมก็ว่างั้นแหละ
คอนเซ็ปต์
ช่วงนี้ธาตุน้ำค่อนข้างมาแรงนะครับ
เนาะ
อืม deck
มาแรงมาก
ลาปาร์ตนี่คือแทบจะเรียกว่าเก่งอ่ามาแล้วใบที่สามครั้งที่แล้วเราเปิดอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เราได้แค่ใบเดียวแล้วก็ฟอยล์อีกใบหนึ่งเป็นสองใบนะครับ อันนี้คือใบที่สาม
ใช่
ผมยังได้ไม่ครบเซตเลย แล้วนี่อะไร อ๋อ นี่มีแล้ว แต่ว่าครั้งที่แล้วเราได้เป็นฟอยล์ไป
อืม
ปั๊บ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 
มิตรไม
ฮึ อันนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ
ใช่
ไปแล้วนะครับ เจ็ดซองนะครับ
เจซอง
เหลือครึ่งทางแล้ว ไปแล้วอีก เจ็ดซองได้ใบเดียวนะครับดูเงาเงา
อืม
เดี๋ยวถ้า Boss Order ออกใบที่สามนี่ต้องมีคนกรี๊ดอ่ะ จริงๆ
ใช่
deck หนึ่งก็ใช้กันแค่สามใบแล้วเต็มที่
เปล่าคนเปิดซองมันจะโชคดีไปไหน
ปึ้ง เออ คือคนไม่ต้องมาถล่ม
เปล่า
ด่า
เออใช่ตลกด่า
ทำไมเด้ออ้ายมาแล้วนี่ได้ได้อธิบายแล้วเว้ย
ไกลล่ะ
ครั้งที่แล้วนะครับ
เออ
เราเปิดไม่ได้สกายล่าเลย ไมโลก็เหมือนกัน
ถูก
อันนี้เป็นหนึ่งในใบที่เรายังเปิดไม่ได้นะครับ
โอวัลติน
สกายล่าเนี่ยมันบอกว่า search your deck for a trainer คือหาอะไรก็ได้นะครับ trainer เนี่ยประกอบด้วย support
อ่ะ
อ่า แล้วก็ field
อืม
แล้วก็ support stadium แล้วก็ item
อ่ะใช่สามอย่าง
อ่าทั้งหมดสามอย่างนะครับ มันสามารถหาอะไรก็ได้นะครับ โชว์ฝั่งตรงข้ามแล้วเอาขึ้นมือ
ดี
คือมาหา stadium ได้ด้วย ความจริงก็คือหา stadium ได้นะครับ มันจะต่างกับ อ่า อะไรนะ
อะไร
ยิมสายฟ้าชื่ออะไรนะ เดี๋ยวก่อน
อ่ะเดนเดจิ
เดนจิ เออ มันจะต่างจากเดนจิ ตรงนี้ว่าเดนจิหาได้แต่ item
อ่ะใช่
แต่เนี่ยมันหาได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้มันหาจี้ด้วยไม่ได้ เดนจิมันได้จี้ด้วย
ใช่เรา
ก็แล้วแต่คนจะเอามาหาว่าเอามาหาอะไรนะครับ
อยากหาอะไรเป็นพิเศษ
อืมแต่สกายล่าก็เป็นหนึ่งในใบที่ฮิตมากนะครับ
ใช่ใครๆเขาก็คิด
เออเฮือไม่ใช่
กินสนาวนี่มันโผล่มาหลายทีเนาะ
เออ เฮ้ย นี่เปิดได้ทีเดียวเอง สงสัยวันนี้มันจะเป็นดวงของไอ้ฟ้าอีกแล้วหรือเปล่า
เรามีตัวอย่างนี้ด้วยเหรอ
Once during your turn you may ดีดเหรียญนะ flip a coin ถ้าได้หัวนะครับ สับเปลี่ยนโปเกมอนบน bench ฝั่งตรงข้ามที่เป็น basic นะครับ ขึ้นมา active
อือฮึ
ไร้สาระมากเลย
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เออ
เหลืออีกห้าซองเท่านั้นนะครับ
ทำไมห้าซองวันนี้เงียบจังวะ
เออสิบห้าซองวันนี้เงียบเงียบนะครับอันที่แล้วมันดีใจเยอะเกินไปไง
อืม เออแหกปากตลอดเวลา
ตึ๊ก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 เดี๋ยวมันก็มีดิสกายล่าไปที่สองแล้ว
เออดี
ตึงแล้วก็ สไตล์ ไม่
ช่างมันเถอะ
ไม่มีอะไรเลย
เออ
เอ อหรือวันนี้มันจะเป็นดวงของไอ้ฟ้าอีกแล้วสกายล่าใบที่สาม
เออดี
นี่บอกว่าไม่มา ให้
มากันใหญ่เลยสกายล่าเป็นนารูโตะแน่นอน
ให้ ให้กูมาเต็มเลยแยกล่างกระถาแยกแยกเงาพันล่าง
ปึ๊บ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 
บึ้ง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 มาแล้วสามอันแต่ไมโลยังไม่มานะครับครบยังวันนี้อุ้ยสองซองเองอะเฮ้ย
มา เฮ้ย
สิบห้าซองออกอันเดียว
มันหมายมันหมายความว่ายังไง
กูว่าต้องมีแก้มือ
ไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องแก้มือนะคุณ
นี่คือถ้าไม่ได้นี่ไมโลมาแล้วไมโลนะครับ discard up two card from your hand นะครับก็คือทิ้งการ์ดบนมือสองใบ
อืม
และหลังจากนั้นนะจั่วได้เขาเรียกว่าจั่วตามการ์ดที่ทิ้ง
อ่าก็จั่วสอง
เออ ไม่ใช่สมมติ
ฮะ
ทิ้งหนึ่งใบจั่วสองทิ้งสองใบจั่วสี่
อ๋อ
เออออกครั้งที่แล้วเราได้แล้วนี่หว่าไมโลอ่ะ เอ้ย V Max
วีแม็ก
ครั้งที่เราได้ V ป่ะหรือได้ V Max วะอ๋อได้ V Max เหมือนเดิม
วีแม็กมาสองใบแล้ว
สองใบแล้วนะครับยังเล่นไม่ได้เลยนะครับอุ้ยซองสุดท้าย
สุดท้ายมามาไม้
เออ ต้องมีต้องมีอีกอันนึงไม่งั้นเลทกูต่ำเลยเนี่ย
ใช่ต่ำ
ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย
ใช่ใช่
มาสองใบติดครั้งที่แล้วไอ้ฟ้าทำ boss order สองใบติดครั้งนี้ปู่ทำน้องกระต่ายสองใบติดเงียบ
ไม่
อ่ะลุยเลย
มันไม่ใช่กระต่าย
มันไม่ใช่กระต่ายมันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น
มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้น มาแต่แตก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 
ไอ้ฮื
โอ้หน้าตาคุ้น
อ อือสามสิบซองนี้นะครับเราควรอย่างได้อย่างน้อยหกนะตอนนี้เราได้แล้วสองนะครับ
ๆใช่
ยังไม่มีอะไรมาเลย
พีเลย โซเนียมาหลายหลายทีนะ
โซเนียมเยอะแล้วโซเนียแต่อยากได้โซเนีย
เออ
full art นะคือไม่ไม่ได้เก่งนะแต่มันสวย
เออใช่โซเนียจ่วย
เอ้ย
ใบเดิมเลยนี่
เอส อาร์ ใช่ไหมครั้งที่แล้วเราก็
ใช่
เอส อาร์
ใช่
สองใบแล้วนะครับ
เก่งบ้าล่ะ
เก่งเก่ง
ครั้งที่แล้วครั้งที่
อันนี้นี่มีอนาคตมีอนาคต
เปล่าครั้งที่แล้วก็ใบนี้ครั้งนี้ก็ใบนี้
ครั้งนี้ก็ได้นี้นะครับ สามแล้วเว้ย
เออ งงงนะ
ฟ้าสู้เข้าสู้เพื่อพี่ฟู เออ
เออ ไม่
วิกโว
วิกโวรุ่นนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกเราอีกต่อไป
อือฮือ โชว์ ไอ้สี่แล้วเว้ย
หนึ่งอัน คิวคอนรูปนี้มันอ๋อ
รูปเดิมก็รูปเดิม
ไม่ใช่ ครั้งที่แล้วเราได้ เอสอาร์
เราได้ เอสอาร์ เหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนที่ขวาใช่ครั้งนี้เราได้ เอส อาร์
อ่า
ก็อธิบายก็ก็ได้ใส่ สาม จี นะครับ Copy ท่าของ Active Pokemon ฝั่งตรงข้าม
อืม
ใส่ สี่ จี ตี หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ทิ้ง จี หนึ่งใบนะครับ
อ่ะ
อ่าถือว่าโอเคตัวนี้อ่ะคิดว่าเขาน่าจะใส่กันใบหนึ่งหรือสองใบอะไรแค่นั้นแหละ
ไป เนาะ
ถือว่าเป็นแบบ support เฉยๆแอบโกงตีท่าฝั่งตรงข้ามนะครับ
ใช่ แบบยืมท่าหน่อยสิ
ขอยืมทีนึง
เมื่อกี้เกิดอะไร
สี่แล้ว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 
เออ
อีกสองเท่านั้น
พยายามอยู่
ได้ ช้าง เด็กอ่ามันไม่รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งหรือว่ายังไงดีแต่ร่าง วี แม็ก อะเลือดมันสามร้อยสี่สิบ
เลือดมันเยอะมากอ่ะ
เลือดมันสามร้อยสี่สิบไม่ว่านะครับมันมีกระทะอีกแล้วว่าท่าตีเนี่ยท่าตีตัวเด็กเนี่ยไม่ค่อยดีฟ้าแต่ท่าตีของตัว
อยาก
วี แม็ก อะมันเก่งมากเลย
นี่ค่าถอยเกมมันเยอะขนาดนี้เลย
เออค่าถอย
ก็ก็สมสมสมเป็นช้าง
สมน้ำสมเนื้อที่เป็นธาตุเหล็กธาตุเหล็กเนี่ยค่าถอยค่อนข้างเยอะฟ้า
เปล่าสมก็เป็นช้างที่ค่อยๆหนีอ่ะ
เออ
ตัวมันใหญ่อ่ะ
ใช่อุ้ยนี่ขาดอีก
แต่ เอส อาร์ ด้วย
เอส อาร์ ด้วยแต่ว่าเด็กช้างก็มีคนจัดมาเล่นแล้วนะครับว่าเด็กช้างตีค่อนข้าง
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
ถ้าโปเกมอนนี้อยู่บน Active นะครับ แล้วก็ and is damaged by an opponent attack ถ้ามันโดน damage จาก opponent นะครับให้ทอยเหรียญ สามครั้ง ถ้าได้หัวเนี่ย put สาม damage counter on attacking Pokemon โอ้ ให้ทอยสาม สามเหรียญ
อ่ะฮะ
แล้วก็ถ้าหนึ่ง หนึ่งหัวฟาวาง
อืม
วางได้สามสิบ damage
โอ
ก็คือ้ถ้าออกหัวหัวหัวเนี่ยฝั่งข้ามโดนกลับไปเก้าสิบ
อืม
แต่ว่าเลือดมันร้อยเจ็ดเองอะน่าจะเปลืองไฟน่าจะเป็นจังอะใบเนี้ย
แต่
แต่น่ารักน่ารักดี
หน้าหน้า หน้าตูด
อันนี้เราหกแล้วเนาะ
เออ
โอ้เราครบแล้ววันนี้เราอันนี้แล้วโดนฟ้าดูดเลทว่ะ
ครบแล้ว ไม่ได้
ฟ้าดูดเลทไปไกลได้ไปเจ็ดไปแปดเลยดิ โอ้ย
โอ้ ขอดูหน่อย
เหลือหกซองเหลือเยอะ
เหลือเยอะเว้ย
นี่มึงเปิดเยอะมากเลยแบบพวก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 หัวเลย
นั่นแหละสิ แล้วไอ้ที่เราหาหาเลยนะ
เราหาน้องหมาสายฟ้าอยู่ น่าจะใส่สักสองตัวอะไร
<laughs>
เนียดเนียด บ้า โซเนีย ไม่ได้เก่งนะครับแต่มามาแล้วนะครับ Search
ลุง
Search of your deck for up to สอง basic or up to สอง
ลุง
basic energy นะครับลุงเลย
ลุ ง ผมเป็นไฟ้
เย
ผมเป็นไฟจริงๆ
อ่าวันนี้เราเหลือเราเหลือเฟือแล้วนะครับวันนี้อ่าเป็นวันที่ฟ้าชนะไปอีกหนึ่งวันนะครับ
ไก เฮ้
ฮือ
โซเนีย
ครั้งที่แล้วบอสออเดอร์สองใบนะครับคืนนี้โซเนียนะครับ
ลุงมาเลย
แต่จริงชอบ เอส อาร์ มากกว่าลุงนะ
นั่นน่ะสิ
เออแต่แต่ ไอ ดี เราเนี่ยชอบออกลุงมากกว่า เอส อาร์ ครั้งที่แล้วเราก็ขาดแค่
เอ้ยแต่บอสออเดอร์เราก็เป็น เอส อาร์ นะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวบอสออเดอร์ก็ออกอีกสงสัยต้องไป trade เอา
นั่นน่ะสิ
น้องหมาออกยากเหลือเกินสงสัยต้องไป trade เอา
นั่นน่ะสิ
อือ
อุ้ยสองซอง
สองสอง แค่นี้เกินแล้วเกินไปไกลแล้ววันเนี้ย เกินไปไกลมากไกลจะไม่รู้จะไกลยังไงแล้วเนี่ย
วางอะไร
โป๊ะแปะโป๊ะแปะ
เปาะเป๊ะ
โป๊ะแปะโป๊ะแปะโป๊ะ เอ้ยสามใบ
สามตัว
เอาเดี๋ยววะเอลเดกอสรับรองว่าหลังจากที่เดเนเนะตกไทยนะครับ มีของใช้แน่นอน มีถึงสามใบครับ
อ่ะ
เอส อาร์ สองธรรมดาหนึ่ง
เอ้ย ตัวนี้มันชอบฉันแน่ๆเลย
เออ
เปิดได้บ่อยเนี่ย
สองสุดท้าย โอ้โอ้โอ้ เย็ดแท้ โซเนียลุงสองใบ
เกิดมาไม่เคยลุงขนาดนี้
บ้าไปแล้ว โอ้ย
โอ้ย
แล้วจะไปสู้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องสู้วันนี้เป็นผู้ชนะ
เช็ดเค
ท่าน
อ่ะ
ครั้งที่แล้วบอสออเดอร์
ดูครั้งนี้แล้วบอสออเดอร์รอบนี้โซเนีย
โซเนีย
บอกว่าอยากได้โซเนียก็ไม่ต้องได้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่น้องวันนี้เราได้น้องกระต่ายวีแม็ก
ฉันว่าหมาเราเนี่ยเป็นอาถรรพ์นะบอกว่าอยากได้หมาครั้งที่แล้วอยากได้หมาเหล็ก
ได้ ใช่ ครั้งที่แล้วอยากได้หมาเหล็กก็ไม่ได้
ครั้งนี้ก็ไม่ได้
ครั้งนี้ก็
ยังอยากได้หมาสายฟ้า
ยังได้หมาเหล็กก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
โอ้ยถือว่าได้มาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะครับ
ได้ทั้งคิวคอน
เออ
ได้เจ้า
โอเค อันนี้เราก็มีสองตัวแล้ว แต่ไอเด็กนี้ก็เล่นได้นะ
ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแต่แค
เออไอตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียดแต่ต้องหา
่
วี แม็ก
วี แม็ก
นะครับ แล้วก็เทรนเนอร์นะครับ
น่าสิ
เทรนเนอร์ก็เข้มเหลือเกิน
อ่าแน่นอนผมนี่เข้มสุดๆ
โอ้ย โซเนีย
แต่เทรดได้นี่เทรดแล้ว
นี่ขออยากดูหน่อยว่า อืม ซองนี้นะครับ
อ๋อมีไมโลด้วย
มีไมโลนะครับที่เรายังไม่ได้โอเดเลนา
มีโอเดเดน่า
โอเรอาน่านะครับ อ๋อมีแค่แค่นี้
มีแค่นี้ด้วย
สกายล่าไม่มีไอ้นี่ สกายล่าไม่มี
ไม่มีฟู
แต่ว่าสกายล่าเนี่ยพี่ฟูมี full art ของเก่าอยู่ใน deck หรือเปล่าวะ
อ๋อ ไม่
นี่
อ่า
มา
ลูกเก่า
แต่จริงๆมันมีรูปนี้ด้วยนะ
ลูกเมื่อกี้สวยกว่าฉันชอบลูก
แล้วแต่คนชอบ
อืม
โอ
แต่ว่าพูดถึงแล้วแบบเทน
้ ไม่อยากเชื่อ
คือเทรนเนอร์มีตั้งเยอะนะมึงเห็นปะแล้วเราได้โซเนียลุงสองอัน
เออนี่แล้วครั้งที่แล้วก็ได้บอสออเดอร์ลุไอ้นี่
คืออะไรวะ
เอส อาร์สองใบ
สองอันสองใบ
ถือว่าดีนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ
แต่ เอส อาร์ นี่สวยว่ะ
มึงเห็นความผิดปกติอ่ะนี่ ได้ครบทุกอย่างเลย นี่ มีใบเดียว โปเกบอลได้ใบเดียว มึงเปิดหายากเหรอโปเกบอลเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจ
ดูดิเนี่ยนะอ่ะสกายล่าวันนี้ได้เลยทีเดียวสามใบนะครับ มี stadium มีเต็มไปหมดนะครับ
เออปัจแจ
อ่าปัจแจสามอันนะครับ
นี่
โอเค
เออ
โอเลเลน่า โอเลอาน่านี่ก็ครบแล้วนะครับ ทุกอย่างดูครบไปหมดนะครับ
อืมถูก
โอเค
อืม
ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ขอจบลงตรงด้วย
ก็ ลูก ลูก
โซเนีย
โซเนียสุดสวยของพวกเรา
นะครับ โอเค
อีอี
ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเก็บอีก สามสิบ ซองมาเปิดนะครับ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วของสอง
ใครอยากให้พี่ฟ้าเปิดมาบอกได้นะจ๊ะ
ส่ง ไอ ดี มาให้ยืมเปิดได้นะครับ เราไม่เอาของใครอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเราเปิดของเราเองก็ดีอยู่แล้วจะ
อืม ใช่
ดีจะตายอยู่แล้ว
เออ โอเค ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้พวกเราสองคนก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครัั
สวัสดีคร บ
บ